CLP Group ในฐานะผู้นำธุรกิจทางด้านการผลิต คิดค้น พัฒนา และจัดจำหน่าย เครื่องจักรกลทางการเกษตร เรามุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่ให้ประโยชน์สูงสุดเพื่อโอกาสของชีวิตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน
ขั้นตอนหนึ่งนะครับในการทำนาให้ได้ข้าวคุณภาพ นั่นคือการตากข้าวหรือการหาวิธีมาลดความชื้นของข้าวเปลือก แม้จะรู้ว่าการเอาข้าวเปลือกมาตากบนท้องถนนที่มีรถสัญจรไปมาไม่ถูกกฎหมาย แต่ชาวนาก็บอกว่าจำเป็นจะต้องมาตากบนถนนชั่วคราว ยอมเสี่ยงอันตรายเพราะไม่มีที่จะตากข้าวเปลือก ถ้าข้าวเปลือกไม่แห้งก็เอาไปขายพ่อค้า ขายโรงสีก็จะถูกหักค่าความชื้นจนแทบไม่ได้กำไร ที่สำคัญเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จะดีกว่าไหม ถ้ามีเครื่องอบข้าวที่ประหยัดพื้นที่ อบข้าวได้ทั่วถึงสม่ำเสมอ เมล็ดต่อเมล็ด โดยความชื้นที่เหมาะสมนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 13-15% นะครับ การอบข้าวให้ได้ความชื้นที่เหมาะสมนั้นจะส่งผลต่อการสีข้าว ให้ได้ข้าวที่เป็นข้าวเต็มเมล็ดได้มากขึ้น และที่สำคัญช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในการตากข้าวบนถนน เพิ่มมูลค่าข้าวได้มากขึ้นทั้งในแง่ของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือการนำไปสีต่อ การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่นำข้าวที่เกี่ยวนวดได้มาใส่ในเครื่อง เครื่องจะมีระบบทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อน หลังจากนั้นจะลำเลียงข้าวเปลือกลงไปอบในตัวเครื่อง ใช้ระบบการหมุนเวียนเพื่อให้เกิดการอบข้าวได้เต็มประสิทธิภาพ ข้าวก็จะมีความชื้นเท่ากันทุกเมล็ดนั่นเองครับ
เราภูมิใจที่ได้ส่งมอบนวัตกรรมที่มีคุณค่าแก่ผู้บริโภค ให้สามารถนำไปต่อยอดเพิ่มศักยภาพ สร้างความมั่นคงและชีวิตที่ดีกว่า เราจะยังคงก้าวเดินไปข้างหน้า แสวงหาความท้าทายและบทเรียนใหม่ๆ เพื่อนำมาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าให้ผู้บริโภค อย่างไม่มีที่สิ้นสุด CLP คิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า